สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือครับ
ท่านผู้ชมคะการทอผ้าเป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของคนไทยที่มีมายาวนานนะคะและก็เป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่สะสมกันมานานนับพันปีค่ะ
ครับผมพี่กุ้งครับ แต่ตอนนี้นะครับทางสวทชภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาได้มีการพัฒนาในเรื่องของการทอผ้านะครับโดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาเป็นตัวช่วยครับ
เหรอคะ
ไม่เชื่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตามผมมาครับ
ค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้พัฒนาโปรแกรมออกแบบลวดลายทอผ้า แล้วก็นำเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับผู้ประกอบการแล้วนะครับ และได้มีการปรับปรุงกี่ทอผ้าเดิมของผู้ประกอบการเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับตัวโปรแกรมนะครับ นี่คือกี่ทอผ้าตัวที่ทำการปรับปรุงแล้วนะครับ จากเดิมที่จะมีเพียงสองตะกอนะครับ เราก็ทำการเพิ่มตะกอเข้าไปเป็นแปดตะกอ และได้นำระบบ ที่เรียกว่าระบบ Counter March นะครับเข้ามา ในการ ช่วยในการยกตะกอนะครับ ก็จะเติมส่วนของคานยกทางด้านบนนะครับ แล้วก็ ตัวคานยกช่วยยกทางด้านล่างนะครับ อีกสองชุดนะครับ แล้วก็เท้าเหยียบอีกแปดชุดนะครับ ทีนี้ผู้ประกอบการก็สามารถที่จะออกแบบลวดลายทอจากโปรแกรมของเรา แล้วก็ นำไปทอได้จริงนะครับ ในการผลิตครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยทางวิสาหกิจชุมชนเขาก็สามารถจะออกแบบลายผ้าได้มากขึ้นสิ
ใช่แล้วครับ ถ้าเกิดว่ามีลายผ้าที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีความหลากหลายของสินค้าเพิ่มมากขึ้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ต้องไปแข่งขันกับใครด้วยครับ
หลังจากที่ได้รับการอบรมแล้วนะเจ้าก็คือได้พัฒนา เกี่ยวกับการลายผ้านะเจ้าจะได้ลายผ้านักขึ้น แล้วก็การออกแบบลายผ้านี่ก็ ง่ายขึ้นระยะเวลาก็เหลือน้อยลงนะเจ้า ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี่ก็คือได้เพิ่มมูลค่าจากลายที่ได้ออกแบบมา
พบกันใหม่นะคะกับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชภาคเหนือทางสททสิบเอ็ดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ